ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับปีนี้ภาคใต้หนักจริงๆน้ำมาเร็วแล้วก็ปริมาณเยอะด้วยอย่างนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมน้ำจากเทือกเขาเขาหลวง
ค่ะ
ไหลมาอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมฮะทำให้ตัวของนครศรีธรรมราชเนี่ยตอนนี้ก็คือน้ำท่วม
อืม
และมันมีภาพนาทีชีวิตคุณผู้ชมครับคือชาวบ้านเนี่ย ต้องเกาะกับเสาไฟฟ้าเอาไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยครับ
ค่ะ
ระวังอย่าโดนนะอย่าโดนนะ ระวังนะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
โอ้โฮมัน สุ่มเสี่ยงมากเลยนะ
คือ สุ่มเสี่ยงมากเพราะอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวมาก
ค่ะ
สองคนนี้ต้องเกาะเสาไฟฟ้าเอาไว้
แล้วแบบชูชีพอะไรก็ไม่มีฝนก็ยังตกหนักซ้ำอยู่
ใช่
ถูกฮะนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่นะครับพร้อมกับกู้ภัยใต้เต็กตึงนำเรือไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจริงๆที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นถนนนะครับถนนเทวบุรีตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชคือน้ำเนี่ยคุณผู้ชมมันมาอย่างรวดเร็วกระแสน้ำมันก็ซัดครับทั้งสองคนเนี่ยไปเกาะอยู่ที่เสาไฟฟ้ากู้ภัยต้องฝ่ากระแสน้ำนำเชือกดึงตัวชาวบ้านไว้ไม่ให้ลอยไปกับกระแสน้ำจุดนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงและมาไหลเชี่ยวด้วยการช่วยเหลือทุกอย่างเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับสามารถช่วยทั้งสองคนได้แล้ว
อีก
ค่ะ
ดูโอ้โหคุณผู้ชมเขากลัวมากนะนี่เห็นไหมฮะ
โอ้โฮ คือถ้าหลุดมือไปเนี่ยไม่อยากจะนึกนะใช่ไหมคะด้วยความที่น้ำมันแรงมากจริงๆ
ใช่ครับ และถ้าคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะมาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
บางทีเขาจะเดินออกมาขอความช่วยเหลือน้ำมันมาจนสุดท้ายไปไหนต่อไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเกาะกับเสาไฟฟ้าเอาไว้ทีนี้คุณผู้ชมครับนอกจากชาวบ้านแล้วปรากฏว่ามีเหตุการณ์ระทึกต่อนะครับอาคารกุฏิพระพังถล่มลงมาพระกับชาวบ้านโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนฮะ โอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ
ทั้งหลังเลยอะ
อาคารกุฏิพระภายในวัดป่าเรียนหมู่ 4 ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับคือตั้งอยู่ริมคลองน้ำมันมาแรงมันก็กัดเซาะทำให้อาคารเนี่ยพังลงมาต่อหน้าต่อตาชาวบ้านและก็พระลูกวัดนะครับคือขณะเกิดเหตุมีพระรูปหนึ่งได้ยินเสียงอาคารบันดันลั่นผิดปกติ
อืม
ตัดสินใจหนีออกมาก่อนนะครับจากนั้นอาคารก็พังถล่มลงมา รอดอย่างหวุดหวิดนะครับเบื้องต้นก็คือเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ค่ะดูความเสียหายเนี่ยมากจริงๆนะคะทีนี้สาเหตุของน้ำท่วมครั้งนี้ก็คือฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมเชื่อไหมฝนตกตั้งแต่ค่ำวานนี้
ครับ ครับ
ต่อเนื่องมาจนถึงสายที่ผ่านมา
เขาบอกตกแบบไม่ลืมหูลืมตา
ใช่
ค่ะ
และนอกจากนั้นยังมีน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงไหลลงคลองท่าดีเป็นลำน้ำสายหลักนะคะไหลจากอำเภอลานสกามายังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชระดับน้ำในคลองท่าดีเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องเลยแล้วเนี่ยค่ะสภาพมันก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
น้ำล้นเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน ที่ทำการอบจ.นครศรีธรรมราช พื้นที่ย่านเศรษฐกิจของจังหวัดโดนหมดเลยเนี่ยค่ะ
โอ้
นี่ถนนในตัวเมืองนะคุณผู้ชม
ครับ
มวลน้ำไหลบ่าเข้ามาท่วม ชาวบ้านบางคนก็คือต้องเรือแล้วค่ะ รถไม่ได้ละ บางคนก็ยอมเดินลุยน้ำออกมา แล้วก็ต้องออกมาขอความช่วยเหลือนี่เข็นกันแบบนี้
ครับ
ถนนสายหลักในอำเภอต่างๆของนครศรีธรรมราชน้ำท่วมอย่างหนักนะคะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้แล้ว ทั้งเส้นศูนย์ราชการนาสาร ถนนสายนครทุ่งสง ถนนสายนครศรีธรรมราชฉวาง ชาวบ้านต้องอาศัยรถบรรทุกสูงๆ คือเอาง่ายๆต้องรอแบบรถทหารนะคะ อาศัยในการเข้าออกพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็เร่งอพยพผู้ป่วยติดเตียงออกไปอยู่ยังพื้นที่ปลอดภัย
ค่ะน่าเห็นใจมากๆเลยนะคะรวมไปถึงการอพยพผู้ป่วยโรงพยาบาลการส่งต่อผู้ป่วยก็ต้องใช้รถยกสูงหมด
ครับ ใช่
ลำบากจริงๆและถนนก็กลายเป็นแบบนี้ส่วนเมื่อคืนเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านอกสั่นขวัญแขวนเลยนะคะให้ดูภาพมวลน้ำป่าเทือกเขาหลวงค่ะไหลบ่าลงมาที่คลองท่าดี แล้วไปซัดสะพานแขวนคีรีวงศ์นะคะซึ่งเป็นจุดเช็คอินชื่อดังของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยคุณผู้ชมดูความแรง เห็นแบบนี้คือน้ำเนี่ยมันถึงตัวสะพานแล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆสะพานนี้สูงถึง10
ครับ
เมตรนะ
โอ้โฮ
แล้วการที่น้ำท่วมถึงตัวสะพานได้เนี่ยแปลว่าน้ำเนี่ยมันท่วมสูงขนาดไหนแล้วซัดจนนี่สะพานแขวนเนี่ยมัน
ครับ
อืม
แกว่งไปมาแบบนี้เลยนะคะ
นี่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวไทยไปคีรีวงศ์จะต้องไปเช็คอินนะ
น่ากลัวมากนะ
ใช่ค่ะ
ไปเช็คอินไปถ่ายรูปนะครับอย่างผมเนี่ยไปบ่อยผมจะเห็นว่าโอ้โหถ้าน้ำเนี่ยมันแบบ
ค่ะ
น้ำข้างล่างนะ
ค่ะ
มันอยู่ต่ำมากอะไม่คาดคิดว่ามันจะสูงขนาดนี้
แสดงว่าจริงๆมัน แสดงว่าจริงๆเนี่ยสูงมากใช่ไหมคะ
จริงๆมันมีภาพ
ใช่
น้ำจริงๆเนี่ยจะอยู่สักประมาณ2 เมตรตัวสะพานเนี่ยจะอยู่แบบนี้น้ำปกติอยู่อย่างนี้นะแต่เมื่อคืนเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ใช่
ค่ะ
บวกขึ้นมาประมาณ8 เมตรเท่ากับระดับความสูงสะพานที่เห็นเนี่ย10 เมตรเลยนะคะแล้วตัวสะพานคือแกว่งอย่างแรงตลอดเวลา
แล้วน้ำจากคีรีวงศ์จะไหลเข้าไปไหนไหลเข้าไปเมืองนครศรีธรรมราชต่อ
ที่พี่หนุ่มบอกเลยนะคะก็คือท่วมตัวเมืองแล้วก็ตัวอำเภอพระพรหมนะคะเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชรวมไปถึงชุมชนหมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกาด้วยนะคะก็คือไปอย่างเร็วเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องอพยพคนแก่คนป่วยและชาวบ้านออกจากพื้นที่กลางดึกกันอย่างยากลำบากแล้วน้ำเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะคือมันมาพร้อมโคลนนะคะคุณผู้ชมนี่คือสภาพบ้านเรือนของชาวบ้านที่ถูกน้ำป่าซัดถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการประกาศปิดโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด10โรงเพื่อความปลอดภัยและจัดสรรพื้นที่อาคารเรียนให้เป็นศูนย์พักพิงไปก่อนนะคะวันนี้เนี่ยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชประกาศปิดเพิ่มอีก2วันแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในกลับมาเปิดทำการเรียนการสอนได้19 ธันวาคมค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ชีวิตมันต้องสู้ต่อ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้นะครับถนนพัฒนาการคูขวางปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ค้าประมาณสัก20ร้านค้าได้ไปตั้งร้านบนฟุตบาทแบบนี้คุณผู้ชมฮะ เนื่องจากว่าตลาดเนี่ยมันถูกน้ำท่วมค้าขายก็คือเป็นไปอย่างทุลักทุเลฮะแต่ชีวิตเหมือนที่ผมบอกอ่ะคือมันก็ต้องใช้จ่ายนะต้องสู้กันต่อนะครับพ่อค้าแม่ค้าประจำตลาดเทศบาลบอกว่าน้ำปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างหนักในรอบหลายปีที่ผ่านมาลำบากมากในการไปซื้อผักมาขายแต่ชีวิตมันต้องสู้กันต่อนะครับคือขายราคาเดิมไม่บวกเพิ่มไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับ
ก็เบื่อครับ เพราะว่ามัน
อันนี้จากใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับเบื่อครับ
อืมยังไงความรู้สึกของเรา
มันเหนื่อยอะนะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าทางบ้านอะไรก็บางทีใช่ไหมน้ำก็ท่วมขังไปหมดอะ
อืมมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะความรู้สึกนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เยอะครับปัญหาใหญ่เลย
อืม แล้วการจัด
คุณผู้ชมคะเนี่ยชีวิตต้องสู้แต่อีกหลายชีวิตอาจจะไม่ได้ไปต่อจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้บีบหัวใจทุกครั้งที่เราต้องอ่านข่าวที่เราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เนี่ยคุณผู้ชมมันหนักมันรุนแรงถึงขั้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเจอศพลอยมากับน้ำแบบนี้แล้วนะคะนี่คือช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมพลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะคะว่าเจอศพลอยมาตามน้ำอยู่แถวแถวซอยนาวัดตำบลในเมืองอำเภอเมืองค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยที่เห็นเนี่ยขอบพระคุณจริงๆนะคะพลเมืองดีท่านนี้เนี่ยคือยืนดึงศพเอาไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
อืม
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวศพจะไหลจะลอยไปเรื่อยๆ
มันก็ไหล
ค่ะ
ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงขึ้นมาถ้าเดินด้านล่างเนี่ยค่ะถึงระดับหน้าอกเลยน้ำท่วมสูงนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้วิธีการเอาเชือกมาดึงศพชายนิรนามขึ้นเรือนำไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเพื่อชันสูตรพลิกศพพร้อมประสานติดต่อหาญาติให้มารับตัวตอนนี้ก็ประกาศว่าในพื้นที่ถ้าหากว่าญาติใครหายถ้าเป็นผู้ชายรบกวนลองติดต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชหน่อยตอนนี้มีผู้เสียชีวิตนะคะทั้งหมดเนี่ยที่นครศรีธรรมราช4รายแล้ว
ครับ ครับ ครับมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้า
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็เสียชีวิตด้วยนะเพราะเขาก็ลุยน้ำไปแล้วก็ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตนะครับมิฉะนั้นเนี่ยเอามาเตือนคุณผู้ชมนะอย่าประมาทนะครับฟืนไฟต่างๆเจ้าหน้าที่หลายพื้นที่เนี่ยมีคนดูข่าวช่องวันบอกบางพื้นที่ยังไม่ได้ตัดไฟ
ก็ลุยน้ำไปอ่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปช่วยตัดไฟให้หน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะภาพรวมในพื้นที่ฝนก็ยังตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะก็คาดการณ์กันว่าระดับน้ำน่าจะสูงที่สุดช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำวันนี้นักวิชาการเชื่อว่าอีก
ครับ ครับ
2-3 วันสถานการณ์น้ำท่วมที่นครศรีธรรมราชน่าจะคลี่คลายแต่ว่าบางพื้นที่น่าจะใช้เวลาในการระบายน้ำกว่า 1 สัปดาห์อันนี้นครศรีธรรมราช
ครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีคุณผู้ชม
หนักไม่แพ้กันนี่
หนักไม่แพ้กันเลย
ครับ
น้ำท่วมเริ่มขยายวงกว้างประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว 9 อำเภอนะคะหลังถูกน้ำท่วมอย่างหนักมีคนได้รับผลกระทบไปทั้งหมดเนี่ยโอ้ยเนี่ยนั่นรถนะคุณผู้ชม
โอเคครับนี่เหตุเกิดขึ้นถนนข้างโรงเรียนวัด
โอ้โห โอ้โ
ดูสิ
นิกรประสาท
ห
จะมิดหลังคาอยู่แล้วอะ
หมู่ที่นัก
แต่
ค่ะ
ค่ะจมลงไปอะ
คนออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วค่ะ
ครับ
มีผู้ได้รับผลกระทบไป 14,319 ครัวเรือน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุดินถล่ม 3 รายนะคะ เป็นดินถล่มทับบ้านเรือนประชาชน แล้วก็ไซต์งานก่อสร้าง 9 อำเภอเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนมีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก ท่าชนะ ท่าฉาง เกาะสมุย เกาะพังงาน แล้วก็อำเภอบ้านนาสาร
โอ้จริงๆก็คือเกือบทั้งหมดเลยฮะ
เยอะจริง เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับ
สาเหตุนอกจากปัจจัยฝนตกหนักแล้วคุณผู้ชม อีกหนึ่งสาเหตุเลยนี่เดี๋ยวไปดูนะ ขยะไปอุดรูน้ำท่อ
อ๋อมันระบายไม่
ค่ะ
มันระบายน้ำไม่ได้นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตำรวจสุราษฎร์ธานีเขาต้องเข้าไปช่วยกันเก็บขยะตามรูท่อ
ได้ เต็มเลย
เก็บออกมาลอกออกมาได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ค่ะอ้าวนอกจากนี้ที่พัทลุงนะคุณผู้ชมก็เจอน้ำท่วมระลอก2เหมือนกันตอนนี้ขยายวงกว้าง6อำเภอแล้วนะคะมวลน้ำจากอำเภอศรีนครินทร์จะทะลักสู่พื้นที่อำเภอเมืองพัทลุงก็ทำให้น้ำเนี่ยท่วมบ้านเรือนประชาชนถนนสายพัทลุงควนขนุนก็เจอน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้ววันนี้สภาพเป็นแบบนี้เลยอะค่ะดูที่ปัดน้ำฝนนะคะคือฝนนั้นหนักแบบปัดกันทีๆแบบนี้เลยนะคะตกหนักมากในอำเภอศรีนครินทร์และอำเภอเมืองอีกรอบหนึ่งทีนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้โรงเรียนหลายแห่งในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงต้องแจ้งผู้ปกครองนี่มารับลูกๆกลับบ้านก่อนเวลาเพราะกลัวว่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยกลับช้าเดี๋ยวน้ำท่วมหนักกลับบ้านไม่ได้นะลูกนะ
ครับ ครับ
เอาส่วนที่ตำบลชรัตอำเภอกงหราเจอน้ำท่วมฉับพลันจากน้ำป่าเขาบรรทัดไหลหลากลงสู่ลำคลองท่วมเขตชุมชนและโรงเรียนนะคะบางจุดน้ำท่วมสูงกว่า2เมตรคือมิดหัวนะคะบางบ้านเนี่ยน้ำสูงไปเกือบมิดหลังคาชาวบ้านเดือดร้อนกว่า300ครัวเรือนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่เลยนะคะให้ชาวบ้านไปอยู่ในจุดปลอดภัยเพราะเจอกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากและสภาพน้ำเป็นสีแดงขุ่นเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์กันตลอด24ชั่วโมงนี่คือที่พัทลุงค่ะ
นี่ชาวบ้านบอกว่าเงินเยียวยารอบแรก 9,000 นี่ฉันยังอยู่ระหว่างของการลงทะเบียนอยู่เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรอบนี้ตกอีกท่วมอีกเป็นรอบที่2แล้ว อย่างนี้คุณผู้ชมพรุ่งนี้เนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรวมถึงคุณซาบีนาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย จะลงพื้นที่ไปนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีไปติดตามช่วยเหลือผู้ประสบภัย ถ้าท่านไปเจอฝากถามเรื่องเงินเยียวยาก็ได้นะครับและที่สำคัญมีรายงานว่านายกไปด้วย
ค่ะ ใช่
ได้เจอท่านนายกก็จะได้ถามว่ามาตรการเยียวยายังไงเงินจะช่วยเหลือให้เร็วกว่านี้ได้ไหม
นี่แหละสะใภ้คนคอน นี่แหละรอบนี้แหละนะคะเอานายก
จะได้ลงแล้วเนาะ
ครับ
รัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
เอาส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ
ค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ